น่าสงสารน้องแจ็คกี้จังเลย กลับมาเมารถอะทุกคน น้องหมาจอยเมารถ มาไม่กินข้าวไม่กินอะไรเลย ไม่เคยพานั่งรถไกลขนาดนี้ไปกลับ 6 ชั่วโมง น่าสงสารจังเลยครับ น่าสงสารจังเลยลูกชายแม่โอ้ยเมารถเหรอครับโอ้ยตอนไปนี่ตอนจะไปนี่กระโดดโลดเต้นตอนกลับมานี่หงอยเลยนะครับตอนกลับมาหงอยเลยนะ <laughs> น่าสงสารจังเลย
Hvor du skal?
På kjøkken.
Har du fått alle spisevarene?
เนี่ย สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาถึงบ้านแล้วนะคะกำลังจะแกะของมาดูกันว่าเราได้อะไรมาบ้างนะคะ
Og så er det
ตอนอยู่ที่ร้านเราไม่ได้ให้ดูว่าได้อะไรบ้างเนาะให้แบบดูแบบเยอะๆเลยอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยว มาให้ดูกันนะคะ อ่ะหนูเปิดอันนี้ก่อนค่ะ อันนี้ได้อะไรบ้าง
Men du sier ikke vis den
โอเค
Ikke
<laughs> ไม่ให้เปิด
hemmelig. Hemmelig.
ขนม ของหนูเหรอคะ อันนี้อะไรสาหร่าย ป๊อปคอร์น ป๊อปคอร์นคาราเมลป๊อปคอร์นคาราเมลป๊อปคอร์น โอ้
Det høres kult ut.
มันจะอร่อยไหมอ่ะ
Mamma. Jeg vet ikke.
อันเนี้ย ยังไงโอ้น้ำอะไรเนี่ย
Du så vil ha det.
โอ้
Ja, du må jo lese hva det står. Lychee flavor.
คิวคิว drink
Q-drink.
<laughs> อันนี้รสมะพร้าว เย็นยังเย็นอยู่เลย
Du må jo vise dem. Herregud.
<laughs> ต้องโชว์น้องโซเฟียบอกว่าต้องโชว์อันนี้เป็นน้ำแมงลัก น้ำแมงลัก ชิมสิ ชิมอันนี้ก่อนเลยอร่อยไหม หอม อร่อย
Jeg tror jeg lov å drikke en glidelås til det.
อร่อย อยู่ แต่ต้องกินเย็นๆ โอ้ของหนูได้เยอะเลยได้กี่อย่างละขวดเลยเหรอคะสี่ละ ขวดเลยเหรอ
Fire, men du fikk jo også fire.
เอาไปทางนี้ แล้วก็ กล่องใหญ่ของเราค่ะ กล่องใหญ่ของเราค่ะ ว้าว เยอะมาก เยอะมากอ่ะน้องโซเฟียน้องโซเฟียทำ
Ja, men du må si at du skal, for jeg kan ikke det.
เดี๋ยว
Jeg kan ikke.
อันนี้แผ่นปอเปี๊ยะสด แผ่นปอเปี๊ยะสดค่ะ
Må vise det.
เส้นก๋วยเตี๋ยว ได้เส้นก๋วยเตี๋ยวมา2ห่อค่ะวันนี้จะทำ ไม่ทำหรอก อันนี้เป็นเส้นขนมจีนนะคะ เส้นขนมจีน
Mm.
แล้วก็ได้รสดีด้วยรสดี2ห่อนะคะ
นี่อะไร Chili.
พริกพูดสิ
พริก
พริกแห้ง
Chili แห้ง
<laughs> ชิลลี่แห้ง
Chili แห้ง Chili แห้ง
อันนี้เป็น ซุปก้อนคนอร์เอาไว้ต้มก๋วยเตี๋ยวอุ้ยอันนี้ของหนูค่ะ
<laughs>
โอ้ยอันนั้นก็มีนะไปไว้ตรงนู้นค่ะ อันนี้น้ำก๋วยเตี๋ยว
Mamma.
น้ำก๋วยเตี๋ยวตราฟ้าไทยอุ้ยโอ้ ตราฟ้าไทยนะคะนี่ โฆษณาให้ดังถึงเมืองนอกเลยนะคะตราฟ้าไทยเขาบอกอร่อยมาก
Jeg som er sånn Thai lace, jeg vet ikke.
โอ
Pappa valgte den.
้ คืออะไรเรียกฮานามิ พูดสิ ฮานามิ
Hanami, det er ikke.
อันนี้ด้วย
Og du må spise.
ขนม อู้ได้ขนมเยอะเลยค่ะอันนี้ขนมขาไก่
Sånn.
ได้ขนมเยอะเลยอันนี้เป็นน้ำตาลปิ๊บนะคะ
Ni.
แล้วก็ น้ำปลาร้าพี่ไม้นะคะแซ่บไหมแซ่บไหมได้มา3
Noodle.
ขวด
Det her er
น้องโซเฟียไปเหมา
på noodle med flower.
น้องโซเฟียไปเหมาขนมมาเยอะมาก
Flower.
เหมาขนมมาเยอะมากดูพี่แฟงก็เอามาม่าด้วยมาม่า
Så pappi.
อันนี้ใครเอาเนี่ยอันนี้ใครเอาเนี่ย
Pappi, pappi Charlie og pappi,
อัน นี้ใครเอามา
jeg vet ikke om det var pappa. Jeg vet ikke. Jeg er ikke sikker.
มันอร่อยไหมเนี่ยทำไมแม่ไม่เคยกินนะ
Nå Ok, mango. Og så den her blå tingen som jeg ikke vet hva er.
อันนี้ไปทางนู้นเพราะว่าเป็นของ โอ้ อันนี้เขาบอกว่าอร่อยเหมือนกันป๊าป๊าเอาเหรอเนี่ย
Vi tok to av dem. Fordi at den blå tingen.
ดูขนมยังไม่หมดอีก ฮะ
Og
ขนมเยอะจังอะลูก
jeg har blue raspberry og jeg har green apple.
แล้วก็ได้ซอสอันนี้ไว้ที่ร้านนะคะ อันนี้ของที่ร้าน
Jeg tror ikke det er mer av mitt.
ของที่ร้านแล้วก็ได้พวก พริกแกงค่ะพริกแกงไว้ทำขายเนาะ
เยอะมาก
พริกแกงแล้วก็ได้พริกแกงแดง พริกแกงพะแนงนี่ค่ะของ
Hva er
ตราน้ำพริกนิตยานะคะน้ำพริกนิตยา อันนี้น้ำพริกแกงพะแนงกับน้ำพริกแกงเผ็ดนะคะ
Tydeligvis er det noe som heter crispy flour. Crispy flour.
แล้วก็เอามานี่ลูกเอามานั้นมานี่ค่ะ
Would recommend. Crispy flour.
อันนี้เป็นแป้งทอดกรอบจะว่าจะเอามาลองผสมทำไอ้นี่ค่ะ
Det føltes ikke så crispy ut.
ทำบวบทอดอะซูกินี่ทอดอะค่ะเนี่ยอันเนี้ย
Mamma. Nei. Pappa. Det her er crispy flour.
เนี่ย
Det føles ikke crispy.
จอยจะลองทำอันนี้นะคะ จะลองทำ จะลองทำสูตรของยายไหมอ่ะไหมฝรั่งเศสอะค่ะจะทำ พวกทอดผักอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวจะลองทำขายเนาะ นี่ อ่ะมาม่าของพวกหนูมาม่าเยอะมาก
Pappa liker det.
แล้วก็อันนี้ก็พริก
Ok, det her.
ได้อันนี้เอานี้มาแบบเยอะเลย แพงอยู่นะคะ
Mm, kaka.
Hæ?
Ja. Vi kan sette i fryser hvis ikke spiser nu. Jeg fikk hos Eid. เนี่ย ได้มา
Pickled garlic.
4-5 ห่อห่อหนึ่ง 1 กิโลต้อง60 โครนนะคะเนี่ย60 โครนนะก็แพงอยู่ อันนี้จะมาทำถั่วงอก
Pickled garlic.
อันนี้ของที่ร้าน
Hvordan Pappa, hvordan sier du skal
อันนั้นเขาเรียกว่า
Pickled garlic.
กระเทียมดองพูดสิ
กระเทียมดอง
กระเทียมดองค่ะ
Jeg kommer til å glemme det om 2 uker. Kanskje 2 dager.
ในพวกนี้ก็จะเป็น น้ำพริกพริกแกงนะคะจะมาทำขายเนาะ พริกแกงเขียวหวาน พริกแกงเขียวหวานพริกแกงมัสมั่น
Nei. Pickled baby ginger.
แล้วก็
To have with your delicious pickled garlic.
น้ำพริกเผาขาดไม่ได้เลยนะคะใส่เอาไปใส่
What a combo. Would recommend.
หมู เอาไปใส่อะไรนะ ไก่ผัดเม็ดมะม่วงค่ะเนี่ยเวลาจะทำขายจะเอาใส่แบบนี้ด้วยนะคะ ใส่ไก่ผัดเม็ดมะม่วง นี่ค่ะแล้วก็อันนี้ก็ซอสอันนี้ก็จะเป็นของที่ร้านนะคะพวกนี้จะเป็นของที่ร้าน นี่ก็จะเอาไปไว้
The best combo. Pickled garlic og
นี่
pickled baby ginger.
เก็บใส่กล่องเหมือนเดิมเพราะว่า
Delicious.
อันนี้จะเอาไปที่ร้านค่ะ
Skal vi ta den igjen?
แต่ที่รถ ขายอาหารอันนี้เอาไว้ในนี้ค่ะ
Skal jeg ta den med?
พริก ไว้ไปทำ พริกแห้งก็แพงนะคะเนี่ยแพงมากจอยไม่รู้ จอยขอโทษนะคะวันนี้ไม่ได้บอกราคาของเนาะเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะส่งบิลมาทีหลังนะคะ คือให้จอยให้เขาส่งบิลมาทีหลังเนาะ โอ้ สรุปแล้วก็ได้เยอะมาก
Mamma. Så her er mitt.
แล้วก็ ที่สำคัญเลยไปไม่เสียเที่ยวก็คือได้ ทุเรียนค่ะทุเรียนมากล่องนึงแต่มันเป็นทุเรียนแช่แข็งไม่รู้จะอร่อยไหมแต่ว่า ถ้าจะกินก็ต้องออกไปกินข้างนอก ได้ของเยอะมาก ได้แต่ขนมดูดิขนมน้องโซเฟียเต็มเยอะ เต็มเลยขนมน้องโซเฟียน่ะ
Nei. Mamma, jeg kan
หนูยิ้มหน่อยสิ ได้ขนมเยอะเลยนะน้องโซเฟียค่ะ
Jeg vil skikkelig fin.
นี่ค่ะ ให้ดูเนาะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นของที่ร้านนะคะ จะเอาไว้ที่ร้านเนาะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นของส่วนตัว <laughs> ทำไม ปีโป้ก็ไม่ได้ อะไรก็ไม่ได้ แต่ไม่เป็นไรได้เยอะเลย ขนมเพียบเลยค่ะ เป็นคนไทยกินของไทย ของไทยอร่อย
Jeg spiste nå.
อร่อย เป็นคนไทยกินของไทย เต็มเลยนะคะ ไปอุดหนุนพี่เขาค่ะ พี่เขาใจดีมาก แล้วก็พี่เขาลดให้อีก 10% นะคะ ทั้งของทั้งหมดเนี่ยลดให้ 10% แล้วก็ไม่ใช่มีแค่นี้นะคะ จะมีอีกนะ มีพวกแช่แข็งได้ปลาหมึกได้หอยได้อะไรมาเยอะเลย ได้พวกลูกชิ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไปอุดหนุนพี่เขาเนาะนั่นแหละค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ ก็ยังเหลืออีกนะคะนี่ อันนี้ก็เป็นมาม่า FF FF แล้วก็ของพ่อใช่ไหม
ของพ่อ ใช่
ได้กระชายมาไว้ทำขนมจีนนะคะ ชายมาไว้ทำขนมจีน ได้ถั่วพู แล้วก็สตอค่ะ ดูดิสตอใหญ่มาก เม็ดใหญ่มาก ได้มา3แพ็ค แล้วก็ชะอมค่ะ ชะอมไว้กินกับส้มตำ แล้วก็ได้อันนี้มาด้วยตะไคร้ค่ะ แล้วก็นี่มะละกอ มะละกอ2ลูก
Thumbnail photo.
มะละกอ2ลูก เนี่ย ค่ะก็
Hashtag thumbnail photo.
ได้แค่นี้ค่ะ หมดแล้ว ได้แค่นี้แหละค่ะ นี่ ก็หมดไปเท่าไหร่ไม่รู้รอบิน บินมาก็รู้เองว่าเท่าไหร่ แต่ไม่เป็นไรเพราะว่าเราไปนานๆเราไปทีเนาะ ก็ไปอุดหนุนกันเนาะ คนไทยทำมาหากินอยู่ต่างแดนเขาขายของเราก็เขาได้เงินเราก็ได้ของมาเนาะ ของมันก็แพงเราก็รู้อยู่เนาะ นั่นแหละค่ะ ก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย